กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์ มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับว่าถนนหมายเลข 106 ช่วงจาก บ้านปากทางม่วงโตน ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งถึงสี่แยกสปุงตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ในทุกๆวันนะครับมีรถสัญจรไปมามากมายนะครับเพราะว่าเป็นถนนสายหลักที่จะเข้าสู่ ตัวเมืองจังหวัดลำพูนนะครับเวลารถใหญ่10 ล้อ 18 ล้อวิ่งเนี่ยทำให้รถติดขัดมากนะครับไม่สะดวกต่อพี่น้องประชาชนอีกทั้งในเวลากลางคืนนะครับถนนช่วงนี้นะครับมืดมากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง พี่น้องประชาชนผมจึงขอท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมว่า ช่วยขยายช่องทางจาก2ช่องจราจร เป็น4ช่องจราจรพร้อมทั้งติดตั้ง ไฟส่องสว่างให้พวกเขาด้วยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจาก นายกสัญชัยนะครับนายกเทศบาลตำบลดงดำนะครับว่าท่านได้ทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำเหมืองถ่านหินเก่าบ้านบวกนะครับได้ยื่นขอสนับสนุนงบประมาณไปยังกรมทรัพยากรน้ำแต่ปรากฏว่าพอเรื่องส่งถึงกรมทรัพยากรน้ำปรากฏว่าพื้นที่ที่จะดำเนินการอยู่ในความรับผิดชอบของกรมอนุรักษ์พลังงานเราก็ขอใช้พื้นที่นะครับเพราะว่า เหมือง ถ่านหินเก่าเนี่ยนะครับสามารถใช้ น้ำในเหมืองนั้นได้เพราะว่า กรมควบคุมมลพิษได้ไปตรวจแล้วว่าปลอดภัยนะครับแต่พอเราทำเรื่องไปก็ติดขัด กรมอนุรักษ์พลังงานไม่ใช้พื้นที่และยังตอบมาว่าจะดำเนินการให้เองซึ่งการหารือครั้งนี้นะครับเป็นการหารือครั้งที่2ถึงกรมพลังงานว่าสรุปแล้วท่านจะทำนะครับโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำอยู่หรือไม่พี่น้องชาวบ้านเขาสอบถามมาครับกราบขอบคุณครับ